สำหรับคลิปนี้น้องลีโอมีอัปเดตคิวงานในเดือนสิงหาคมล่าสุดออกมาแล้วนะครับ น้องลีโอมีโพสต์ไว้ดังนี้ วันที่สองเข้าร่วมรับรางวัลนาคราชนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งชายยอดนิยมแห่งปีเวลา สิบสี่นาฬิกา วันที่สามงานโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดกำแพงเพชร ขึ้นเวทีเวลา สิบห้านาฬิกา วันที่เจ็ดงาน birthday น้องลีโอเป็นงานปิดนะครับ วันที่สิบงานห้างทวีกิจจังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นเวทีเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป และวันที่ สิบสอง งานรับรางวัลลูกกตัญญูณเมืองทองธานี หากมีการอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับกำลังใจสำคัญที่สุดไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ